ตัวของ RNA processing เนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นเฉพาะในตัวยูคาริโอตเท่านั้นนะครับก็คือเป็นการปรับแต่ง mRNA นะครับเพื่อนำส่วนที่ไม่ใช้เนี่ยออกไปนะครับ กลไก ในการ ปรับแต่ง DNA นะครับโดยตัดส่วนที่ไม่ใช้ทิ้งไปนะครับ ตัดส่วน ที่ไม่ใช่ยีน ทิ้งไป นะพบแค่ยูคาริโอต เวลาเราสังเคราะห์ mRNA ออกมาเนี่ยนะครับมันจะมี2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นยีนหรือว่า coding sequence นะครับกับส่วนที่เป็น non coding sequence ส่วนที่เป็นยีนเราจะเรียกว่า exon มันก็คือยีน ในขณะที่ non coding นะครับ จะเป็นส่วน intron เราก็จะเรียกว่าเป็นส่วนที่ไม่ใช่ยีนนะครับ หรืออาจจะเป็นยีนแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเซลล์นั้นๆนะเช่น ยีนในสมอง ก็จะถูกบล็อก เนาะเมื่อไป พบอยู่ที่แขนอะไรเงี้ยนะครับ โอเค กลไกนะครับโดยจะมีการเติม ที่ตำแหน่ง5แล้วก็ตำแหน่ง3 prime นะครับการเติมนี้จะเติมต่างกันโดยที่ตำแหน่ง5 prime เนี่ยนะครับมันจะเติมฟอสเฟต5ตัว นะครับ เอ๊ะไม่ใช่ครับโทษทีฟอสเฟต3ตัว นะครับ1 2 3ที่ตำแหน่ง5 cap นะครับ แล้วตำแหน่งที่3เนี่ยก็จะมีการเติม อะดีนีนนะครับเติมเบส A จำนวนมาก ก็คือ150ถึง200 A นะครับ ส่วนที่ทำการควบคุมในการแสดงออกของยีนนะครับเราจะเรียกส่วนนี้ว่า exon ส่วนที่ไม่มีการแสดงออกเราจะเรียกว่า intron นะครับ เอ้าลืมบอกว่า เติมไปเพื่ออะไรนะครับเพื่อป้องกันการย่อย แล้วก็ช่วยในการขนส่งนะครับ ที่บริเวณของไซโตซอลเนี่ยมันจะมีเอนไซม์ RNase เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ มันจะเตรียมไว้ในกรณีที่มี RNA ของไวรัสเนี่ยโผล่เข้ามา ร่างกายของเราก็จะป้องกันโดยการเอาไปย่อยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีสัญญาณอะไรบางอย่างที่ไปบอกว่า โอเคอันนี้คือเซลล์ของเรานะห้ามย่อยตัวเองนะเว้ย ไม่ได้ใช่ไหมครับก็เลยจะต้องมีการเติมสิ่งเหล่านี้เพื่อเป็นสัญญาณในการบอกว่าห้ามย่อยฉันนะ นะครับ และช่วยในการขนส่งด้วยเนาะ เมื่อกี้ยังค้างอยู่นิดนึงนะครับก็คือบริเวณที่เป็นยีนกับไม่ใช่ยีนนะครับ บริเวณที่ไม่เป็นยีนเนี่ยเราจะเรียกว่าอินทรอนและจะถูกตัดด้วยเอนไซม์ สปริซิโอโซมนะครับ สปริซิโอโซมก็คือเป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการตัดนะครับเอาอินทรอนออกไป จดให้เสร็จนะครับ คราวนี้มาถึงกระบวนการสุดท้ายนะครับก็คือ Translation นะไอตัว Translation เนี่ยนะครับก็คือ เป็นกลไกที่ แปลรหัสเนาะจาก mRNA ให้เป็นโปรตีน นะครับ โดยมีเบส4ตัวนะครับก็คือ A U C G เบสเหล่านี้นะครับก็จะถูกนำไปแปลให้เป็นกรดอะมิโนต่างๆนะครับ ซึ่งองค์ประกอบที่จำเป็นสำหรับกระบวนการ transcription หรือว่าการแปลรหัสเนี่ยนะครับ มีอยู่3อันนะครับอันที่1ก็คือ mRNA mRNA ย่อมาจาก messenger RNA นะครับ ทำหน้าที่หลักก็คือการ นี่นะนำรหัสมาแปลนะครับ อันที่2นะครับ tRNA อันนี้นะครับมันจะนำ กรดอะมิโนมาเชื่อมต่อกันเนาะ นำกรด อะมิโน ที่เป็นแอนตี้โคดอน แอนตี้โคดอนกับ mRNA เนี่ยนะครับ มาเชื่อมต่อกัน ให้เรานึกสภาพว่า เรามีสาย mRNA เรียงตัวจาก 5 พรามไป 3 พรามใช่ไหมครับ รหัสที่อยู่บนสาย mRNA เช่น A U G C C A ตัวของ tRNA นะครับที่นำกรดอะมิโนมาเนี่ยจะต้องเป็นรหัสที่เป็นแอนตี้โคดอนเพราะฉะนั้นแอนตี้โคดอนของ AUG ก็คือ U A C นะครับ tRNA ตัวแรกก็จะนำ UAC เนี่ยมาแล้วก็ห้อย กรดอะมิโนมาด้วยนะครับ ในขณะที่ แอนตี้โคดอนตัวที่2ก็จะต้องนำแอนตี้โคดอนนำกรดอะมิโนตัวถัดไปเข้ามานะครับ ก็จะเป็น G G U นะครับมันก็จะเอากรดอะมิโนตัวถัดไป มาอีก แล้วมันก็จะนำกรดอะมิโนตัวแรกกับตัวที่2มาเชื่อมกัน พอเชื่อมกันเสร็จแล้วมันก็จะตัดพันธะตรงนี้ออกนะครับ มันก็จะเชื่อมอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะจนได้เป็นโปรตีนสายยาวออกมานะครับ เพราะฉะนั้นกรดอะมิโนที่เรียงตัวกัน3อันนี้นะฮะ เราจะเรียกว่า triplet codon นะครับหรือว่าเป็นโคดอนนั่นแหละนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ จะเรียกว่าแอนตี้โคดอน แอนตี้โคดอนบนอะไรครับบน tRNA นะ ส่วนอันที่3นะครับ ก็คือ RNA หรือว่า Ribosomal RNA ทำหน้าที่แค่เป็นองค์ประกอบนะครับของไรโบโซม คราวนี้ในไรโบโซมเนี่ย มันมี 2 ส่วนถูกไหมครับ ก็คือ small subunit กับ large subunit ไอตัว large subunit เนี่ยนะครับ มันจะมีด้วยกัน 3 ห้อง นะครับ เป็นที่อยู่ของ จะเป็นบริเวณที่ให้ tRNA เนี่ยนะครับเข้ามาจับ นะครับ แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีชื่อเป็น E P A นะครับA ก่อนนะครับ A site ก็คือเป็นบริเวณแรกที่ให้ tRNA เข้าจับ บริเวณถัดมานะครับ เรียกว่า P site P site ก็คือเป็นบริเวณที่เกิด polymerization ของโปรตีนนะครับ แล้วก็บริเวณสุดท้ายก็คือบริเวณ E site นะครับ หรือว่า exit site เป็นบริเวณที่ tRNA มันจะหลุดออกเนาะ ก็ครบแล้วนะครับ 3 ไซต์ของไรโบโซมนะครับ อ่ะจดให้เสร็จนะแต่เดี๋ยวเราไปดูกระบวนการกันนะครับ ซึ่งน่าจะไม่นานแล้ว นะครับ โอเค อันนี้นะ โอเคครับ คราวนี้นะครับ เสร็จแล้วนะ คราวนี้ดูต่อ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้จักก่อนนะครับ ก็คือ genetic code นะครับคำว่า genetic code เนี่ยคืออะไรก็คือเป็นโคดอนต่างๆนะครับที่ แปล รหัสออกมาแล้ว มันจะได้เป็นกรดอะมิโนนะครับ แปลรหัสออกมาแล้วได้เป็นกรดอะมิโนออกมานะครับ เรียกว่า genetic code หรือว่าโคดอนนะครับ โดยเจ้า genetic code เนี่ย จะมี รหัสโคดอน ที่แปลรหัส ได้กรดอะมิโน นะครับ ออกมาโอเค วิธีการในการอ่านนะครับ เช่น U U U ก็อ่านด้านซ้ายก่อน แล้วอ่านด้านบน แล้วก็อ่านแถวขวานะครับ U U U จับแปลแล้วได้กรดอะมิโนนะครับฟีนิลอะลานีนA C U แปลแล้วได้ไทโอนีน นะครับ แต่อย่างไรก็ตามในกระบวนการการสังเคราะห์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันจะต้องเริ่มต้นที่ตัวนี้นะครับ ก็คือ AUG นะครับ AUG เป็นจุดเริ่มต้น นะครับ ได้กรดอะมิโน เมทไทโอนีน นะครับ อันนี้ต้องจำนะครับ กรดอะมิโนตัวแรกในการสังเคราะห์โปรตีน ถ้าไม่ใช่ในหลอดทดลองนะครับ ในเซลล์เนี่ยจะต้องเป็นเมทไทโอนีนเสมอ เพราะว่าเป็น start codon นะครับ มี start ก็ต้องมี stop นะครับ ในส่วนของ stop codon ก็จะเป็น UAA UAG และ UGA นะครับ อันนี้คือ stop codon เนาะ stop codon เท่ากับ UAA UGA และ UAG นะครับ สำหรับกระบวนการขั้นตอนเนี่ย อาจจะไม่ต้องลงไปลึกอะไรมากนะครับ แทบจะไม่ต้องจำอะไรเลยแหละนะครับ เปิดตารางดูเอา แล้วก็ตัวข้อสอบก็ไม่ได้ออกยากขนาดนั้นนะ โอเค กระบวนการนะครับมี 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ initiation phase นะครับ ก็คือตัวของไรโบโซม small subunit หรือว่า ไรโบโซมอันเล็ก มันจะไปเข้าจับตำแหน่ง start codon นะครับ หรือว่าตำแหน่ง AUG นะครับ จากนั้น tRNA ตัวแรกจะเข้ามาพร้อมกับ large subunit นะครับ ที่ตำแหน่ง P site นะครับ ของไรโบโซมนะครับ ก็คือมันเข้ามาที่ตำแหน่งแรกก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้เราจะเรียกว่า P site นะครับ เข้ามาแล้วนะ ถ้าดูจากในรูปนะครับ เห็นไหมเบสตัวแรกที่โดนจับก็คือ AUG นะครับ ตัวของไรโบโซมเข้ามาประกบ เอา P site มาประกบ tRNA ตัวแรกที่นำมานะครับ ก็คือเมทไทโอนีน เนาะ เอามาประกบนะครับ โดยที่แอนติโคดอนของมันจะเป็น UAC นะครับ เป็น UAC เนาะ พอสิ้นสุดกระบวนการ initiation phase เรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 เรียกว่า elongation หรือว่าการยืดยาว นะครับ เริ่มมีการถอดรหัสเกิดขึ้นนะครับ โดยการถอดรหัสนี้ จะถูกถอดนะครับ ในทิศทางที่จำเพาะ ในทิศทางที่จำเพาะก็คือทิศทาง 5 prime ไป 3 prime โดยกรดอะมิโนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือมาต่อเนี่ย จะเข้ามาที่ตำแหน่ง A site A site ของอะไรเอ่ย ของไรโบโซม จากนั้นนะครับเราจะเดินหน้าเข้ามาแทนตำแหน่งที่ P site จากนั้นนะครับกรดอะมิโนก็จะเชื่อมกันด้วยพันธะเปปไทด์ ซึ่งอาจจะไม่ต้องจำ นะครับ ต่อจากนั้นเมื่อสิ้นสุดกระบวนการนะครับ หรือว่ากระบวนการนี้เรียกว่า terminal termination นะครับ เมื่อเจอกับ stop codon เช่น UAA UAG และ UGA ตัวของ translation unit ทุกอย่างจะหลุดพรวออกมาเลยนะครับ เราก็จะได้เป็นสายโปรตีนออกมา นี่อันนี้นะครับ แล้วเราก็จะนำสายโปรตีนนี้ไป modify นะ เราไม่สามารถเอาโปรตีนที่ ผ่านกระบวนการนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ จะต้องไปเติมแต่งคุณภาพซะก่อน เนาะ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วบอกนะครับ โอเค อ่ะมาดูตัวอย่างข้อสอบนะครับ ข้อใดนำไปสู่ ข้อสรุปที่ว่าการจำลอง DNA แบบ semi conservative นะครับ ข้อหนึ่งก็คือแต่ละสายของ DNA ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ มีลำดับของเบสคู่สมกัน อาจจะเป็นไปได้ไหมครับ อาจจะเนาะ ในข้อ 2 DNA สายหนึ่งจำลองตัวก่อน อีกสายหนึ่งจำลองตัวตามมาผิดนะครับ มันเกิดขึ้นพร้อมกันเนาะ ข้อ 3 DNA โมเลกุลใหม่ประกอบด้วย สายหนึ่งเป็นสายเก่า อีกสายหนึ่งเป็นสายใหม่ที่สร้างขึ้นมา โอเค ถูกนะครับ ข้อ 4 การสร้าง leading strand เป็นแบบต่อเนื่องส่วน lagging strand เป็นแบบไม่ต่อเนื่องผิด เอ้ย ถูกแต่ว่าไม่ใช่คอนเซปต์ของ semi conservative ข้อ 5 นะครับ แต่ละสายของ DNA โมเลกุลใหม่มีบางส่วนเป็นของเก่า และบางส่วนเป็นสายที่สร้างขึ้นมาใหม่ ผิดนะครับ ต้องตอบข้อนี้เลยนะครับ ข้อต่อมาข้อใดนะครับจัดอยู่ในขั้นตอนการต่อสายยาวของกระบวนการ transcription โอเค 1 นะครับ enzyme DNA polymerase เชื่อมนิวคลีโอไทด์อิสระเข้าด้วยกัน อันนี้ยืดยาวไหม ก็คงจะไม่ใช่นะครับ 2 ไรโบนิวคลีโอไทด์อิสระเข้ามาเชื่อมกันในทิศทาง 5 prime เอ้ย 3 prime ไป 5 prime ผิด เพราะว่าทิศทางจะต้อง 5 ไป 3 นะครับ ข้อ 3 enzyme RNA polymerase นะครับ เข้าจับ DNA ตรงบริเวณที่มีการสังเคราะห์ อันนี้เป็น initiation ข้อที่ 4 นะครับไรโบนิวคลีโอไทด์ที่มีเบสคู่สมกับนิวคลีโอไทด์ของ DNA แม่แบบจะเข้าจับกับ DNA แม่แบบ ก็เป็น initiation เหมือนกัน 5 เอ๊ะ เดี๋ยวนะเก็บไปก่อนข้อ 4 ข้อ 5 พันธะไฮโดรเจนระหว่างคู่เบสสลายโพลีนิวคลีโอไทด์2สายของ DNA นะครับ แล้วก็เริ่มแยกออกจากกันผิดนะครับ ตอบข้อ 4 เนาะไรโบนิวคลีโอไทด์ก็คือเป็นส่วนของ RNA จะเริ่มเข้ามาจับกับ DNA อีกสายหนึ่งนะครับ โอเค ข้อสุดท้ายของตัวอย่างนะครับ ในการสังเคราะห์โปรตีน โคดอนบน mRNA เป็นตัวกำหนดลำดับของกรดอะมิโนในสายโพลีเปปไทด์นะครับ ข้อใดถูกต้อง ทุกโคดอนนะครับ จะมีการกำหนดรหัสของกรดอะมิโน ผิด เพราะว่าบางโคดอนเป็น stop ใช่ไหมครับ พอเป็น stop ก็จะไม่มีการกำหนดนะครับ 2 ใน mRNA ที่มีสายสั้น โคดอนอาจเหลื่อมกันได้ ไม่ได้นะครับ ไม่เหลื่อมกันเด็ดขาดเนาะ ถ้าเหลื่อมจะเกิด mutation นะครับ ข้อ 3 1 โคดอนอาจกำหนดกรดอะมิโนได้หลายชนิดถูกนะครับ เช่นอะไรบ้าง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ได้ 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 ผิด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 1โคดอน มันจะมีแค่1กรดอะมิโนเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเป็นอื่นได้เลย เช่น AUG จะต้องเป็นเมไทโอนีนเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้ เนาะเช่น UUU จะเป็นฟีนิลอะลานีนเท่านั้น อะไรแบบนี้นะครับ 4 เบสตัวที่ 3 ของโคดอนเป็นตัวกำหนดชนิดของกรดอะมิโนผิดนะครับ ก็คือทั้ง 3 ตัวเป็นตัวช่วยกันกำหนด และข้อ 5 นะครับ โคดอนมากกว่า 1 แบบอาจกำหนดกรดอะมิโนชนิดเดียวกันถูกนะครับ มาดูอีกนิดนึงนะครับ เช่นนี้เลย กรดอะมิโนเซอรีนสามารถมาจาก UCU ก็ได้ UCC ก็ได้ UCA ก็ได้ หรือ UCG ก็ได้ ถูกไหมครับ เนาะหลายโคดอนสามารถให้กรดอะมิโนชนิดเดียวกันนะครับ ตรงตามนิยามของข้อ 5 เลยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจบแล้วนะในส่วนของ replication transcription แล้วก็ Translation นะครับ